ตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือเพิ่มความปลอดภัย ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือกันเนาะ ซึ่งวิธีการนะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย อันดับแรกให้ทุกคนกดเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ไปที่ ลายนิ้วมือและรหัสผ่าน ลายนิ้วมือและรหัสผ่าน หรือบางเครื่องนะคะก็จะอยู่ของคำว่าความปลอดภัยเนาะ ให้ทุกคนลองกดเข้าไป แต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะ ให้เรากดแตะเข้าไปที่ลายนิ้วมือและรหัสผ่าน จากนั้นให้ทุกคนไปที่รหัสผ่าน หรือรหัสปลดล็อกหน้าจอ ซึ่งตอนนี้นะคะของน้ำไม่มีก็คือไม่ได้ตั้งรหัสผ่านหน้าจอนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เรากดแตะเข้าไปตรงนี้ และให้เราเลือกรูปแบบในการล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ สำหรับน้ำแนะนำเป็นรหัสผ่าน สี่ และ หก หลักนะคะ กดแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอของเราค่ะ และยืนยันรหัสผ่านของเราอีกรอบ จากนั้นนะคะพอเรายืนยันรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน ทีนี้ให้เราลองปลด ลองปิดหน้าจอของเรา แล้วก็เปิดหน้าจอ ลองปัดหน้าจอซิ นี่ก็จะให้ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไปได้เลย เห็นไหมคะ สามารถทำได้ง่ายๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ